สัญญาว่าจะพยายามสุดความสามารถที่จะทำหน้าที่เป็นผู้รับใช้ และเป็นทุกอย่างสำหรับทุกคนดังที่นักบุญเปาโลได้บอกไว้นะครับ มีความตั้งใจอย่างพิเศษที่จะทำงานในการประกาศ ข่าวดีประกาศพระวรสาร ในดินแดนแห่งด้ามขวานทองนะครับ
ตำแหน่งพระสังฆราชหมายถึงภาระหน้าที่ มิใช่เกียรติยศ และพระสังฆราชต้องบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นมากกว่าที่จะตั้งตนเป็นเจ้านาย ท่านสมัครใจจะดูแลประชากรศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า พร้อมกับบรรดาพระสงฆ์และสังฆานุกรผู้ร่วมงานของท่าน ในฐานะบิดาผู้ใจดี และนำเขาเหล่านี้ไปในหนทางแห่งความรอดพ้นหรือ
ข้าพเจ้าสมัครใจเช่นนั้น
ขอพระเจ้าผู้โปรดให้ท่านมีส่วนในมหาสมณภาพของพระคริสตเจ้าชโลมท่านด้วยน้ำมันทิพย์และประทานพระพรฝ่ายจิตให้ท่านอย่างอุดมบริบูรณ์ด้วยเทอญ จงรับแหวนนี้เป็นเครื่องหมายถึงความซื่อสัตย์ ท่านจงประดับตนด้วยความเชื่อผ่องแผ้ว ปกป้องพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นเจ้าสาวของพระคริสตเจ้าไว้ให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเถิด จงรับหมวกนี้ขอให้ความสว่างแห่งความศักดิ์สิทธิ์ปรากฏเด่นชัดในตัวท่าน และเมื่อพระผู้เลี้ยงสูงสุดจะทรงสำแดงพระองค์ ท่านจะเหมาะสมไปรับมงกุฎรุ่งโรจน์ที่ไม่มีวันร่วงโรยเลย จงรับไม้เท้าซึ่งเป็นเครื่องหมายงานอภิบาล และจงเอาใจใส่ดูแลฝูงแกะที่พระจิตเจ้าทรงแต่งตั้งท่านให้เป็นพระสังฆราชปกครองพระศาสนาจักรของพระเจ้า
พระวาจาพระคริสต์ที่มอบแก่ศิษย์ทั้งหลายยังก้องดังข้างในใจ ตลอดมา แม้คืนวันผ่านไป จะไม่ห่างไกลสักครา นี่คือคำสัญญาที่พระให้เรา
ให้ทุกแดนแห่งหน ทุกคนที่พร้อมจะฟัง เป็นดังเช่นบ้านของท่าน เพื่อพิงพัก เมื่อไปยังแห่งใด จงให้พระพรแห่งรัก ดังคำทายทักจากพระคริสต์องค์
เมื่อพร้อมจะติดตามทุกยามจะวางไว้ใจ กี่วันเดือนปีที่พันเปลี่ยนไปยังมีแรงบันดาลใจ จากถ้อยคำนี้ จงไปเทศนาสั่งสอนบรรดานานาชาติ ประกาศความรักของพระไม่ว่าไกลไกล พระองค์อยู่กับท่าน ตราบนิรันดร์เสมอไป จะเป็นผู้รับใช้พระวาจาของพระองค์ พระวาจาพระคริสต์ที่มอบแก่ศิษย์ทั้งหลายยังก้องดังข้างในใจ ตลอดมา แม้คืนวันผ่านไป จะไม่ห่างไกลสักครา นี่ คือคำสัญญาที่พระให้เรา ให้ทุกแดนแห่งหน ทุกคนที่พร้อมจะฟัง เป็นดังเช่นบ้านของท่าน เพื่อพิงพัก เมื่อไปยังแห่งใด จงให้พระพรแห่งรัก ดังคำทายทักจากพระคริสตองค์ เมื่อพร้อมจะติดตาม ทุกยามจะวางไว้ใจ กี่วันเดือนปีที่พันเปลี่ยนไป ยังมีแรงบันดาลใจ จากถ้อยคำนี้ จงไปเทศนาสั่งสอนบรรดานานาชาติ ประกาศความรักของพระไม่ว่าไกลไกล พระองค์อยู่กับท่าน ตราบนิรันดร์เสมอไป จะเป็นผู้รับใช้พระวาจาของพระองค์ จะเป็นผู้รับใช้พระวาจาของพระองค์